ดาว เอามาน้อง แดงแป๊ด แดงแป๊ด สวย
ไอ้หลามนี่มาจากไหน
<laughs>
เอามาครับ
เอาไอ้จอบึงขังไอ้จอบึงขัง
วางข้างหลังให้ครับ หลังเข้าให้ครับวางข้างหลังให้ครับ วางข้างหลังให้ครับ
โอ้ยกูดาวระเบิดโดน
ไปจูบไหมครับอ้าวไปจูบครับ ไปจูบครับ
บนป้อมสามตัวเลยจอร์จมันอยู่บนป้อมสามตัวเลยจอร์จบนป้อมสามตัวเอาจอร์จป้อมสามตัวเอาจอร์จเอา
โดนหน้าหลังยิงอ่ะ
เฮ้ย
มาดิ
ขวา
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
ดู
ดูข้างหลังจังหวะนี้ถึงตากัปตันทีมต้องแบกแล้ว
หัวหน้าเอ็มแดงแป๊ดจะสามารถแบกได้หรือไม่
ตอนหนึ่งก็ต้องใช้วะ ตอนหนึ่งก็ต้องใช้วะ เฮ้ยพวกมึงใจเย็นๆดิ
เอาดีจังหวะนี้ยังไงแดงแป๊ด
นี่ดาวหนึ่งมาดิ
แดงแป๊ดแบกได้ไหม แบกได้ไหมล่วงหนึ่งมา
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยกูไม่มีไอวอลแล้วน้อง
พี่ไหวลูกพี่
ตัวเดียวซ้ายมือ
พี่เอ้ย
มาดิมาดิ ใครคือราชา FreeFire ครับน้อง เฮ้ ที่เจ้าพี่อ่ะมันต้องตึงกว่านี้มันต้องตึงกว่านี้ครับ